สวัสดีครับ พบกับช่องต้นแคร์ JO1 นะครับ มื้อนี้เราเพิ่งเลิกงานมาครับ ก็เลยมาขอขอบคุณนะครับ ก็เลยมาขอส่งคลิปนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณแฟนๆขอบคุณ FC ของน้องอุ๋งอิ๋ง ขอบคุณแฟนๆ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ที่ได้เข้ามากดไลค์กดติดตามนะครับ กดสติกเกอร์ให้กดคอมเมนต์ให้นะครับยังไงก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณ FC นะครับอ่า FC หลาน้อย FC บอสโจนะครับ FC ของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าเป็นพี่ๆน้องๆนะครับ ที่เขามากดติดตามที่ขาดไม่ได้ก็คือขอบคุณนะครับ ขอบคุณ JO1 ทุกคนนะครับ ที่เขามากดติดตามให้นะครับดีใจหลายครับที่ที่มีพี่น้องนะครับ ที่มีเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เขามากดติดตามให้กดเขามาให้กำลังใจหรือเขามากดคอมเมนต์นะครับ ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ที่เราได้มาทายที่ได้มาเว้านะครับ ที่ได้มาบอกกะบ่ทันได้เก่งบ่ทันได้เฮ็ดหยังเป็นเลยครับพี่น้อง เข้ามาใหม่ๆก็จักสิเว้าจั่งใดเนาะครับจักสิเฮ็ดจั่งใดเข้ามาเริ่มต้นใหม่ ซึ่งบ่มีความรู้นะครับ ไม่มีความรู้ทางด้านทำคลิปทำ YouTube บ่เคยที่มีแต่มีแต่เบิ่งครับ เบิ่งเพิ่นก็บ่รู้ว่า ถึงวันนี้อ่าก็อยากมาลองเบิ่งนะครับ ลองเฮ็ดลองทำเบิ่งนะครับ ว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดนะครับก็บ่ทันได้เฮ็ดเป็นนะครับอ่าวันที่อาทิตย์อาทิตย์ที่แล้วนะครับเรามีโอกาสนะครับเรามีโอกาสได้ไปไปเรียนนะครับกับบอสโจนะครับบอสโจได้มาสอนทำอ่าออนไลน์บ่แม่นออนไลน์ครับอ่าได้มาเรียนรู้นะครับ เรียนรู้ในการทำคลิปนะครับทำคลิปลง YouTube นะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งเพิ่งเปิดช่องได้นะครับอาอาจารย์อาจารย์น้ำน้อยเพิ่นก็เพิ่งเปิดช่องได้สามวันแล้วครับ เปิดสามวันก็มีคนติดตามอยู่ประมาณห้าร้อยกว่าคนก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่เขามากดติดตามให้นะครับ ซึ่งเฮาก็บ่ทันได้ บ่ทันได้เฮ็ดเป็นจักอย่างครับ ถ่ายคลิปแล้วก็ลงเฮ็ดปกคลิป บ่ทันได้มีอิหยังเลยครับเฮ็ดบ่ทันได้เป็นบ่ทันได้เก่งครับเพิ่งเพิ่งเริ่มทำได้สามวันครับพี่น้องอ่าวันแรกนะครับมื้อแรกได้เฮ็ดคลิปมื้อนั้นก็ ท่านประธานนะครับท่านประธานครูน้อยนะครับอ่าท่านประธานครูน้อย นะครับพาพาไปบุก บุกฮอดโดมอาณาจักรสาวน้อยนะครับ ไปเบิ่งมื้อนั้นก็ไปเบิ่ง เพิ่นถ่าย อ่าสาวน้อยเดอะซีรีส์พอดีครับ ครูน้อยอ่าท่านประธานนะครับเพิ่นเพิ่นพาไปก็ ขอขอบคุณท่านประธานนะครับซึ่งไม่รู้อะไรเลยนะครับ วันแรกนะครับที่ที่ได้ช่อง ในช่อง YouTube มาครับในช่องอาจารย์น้ำนวยส่งให้ปุ๊บ เราก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อครับเท่าที่เฮ็ดจั่งใดถ่ายลงคลิปจั่งใด บ่รู้เรื่องจักอย่างครับ เอ่อไปเรียนมาเราก็ยังไม่ได้มามาทำเองครับไม่มีประสบการณ์เรื่องการทำคลิปเฮ็ด YouTube เลยครับพี่น้อง อันนี้คือสดๆใหม่ๆครับเราเริ่มจากศูนย์นะครับอ่าเราก็มีจะถ่ายคลิปลงเฟซอัพรูปลงเฟซธรรมดามันก็ทำได้อยู่ครับแต่เรื่องการถ่ายวิดีโอ ลง YouTube อัพลง YouTube บ่เคยมีประสบการณ์เรื่องนี้เลยครับเราเริ่มต้นจากศูนย์จริงๆครับอืมบอสโจเพิ่นเปิดสอนให้ ประมาณวันที่สามนะครับเนาะประมาณวันที่สาม วันที่สาม สิงหาต้นเดือนที่ผ่านมานะครับเพิ่นเปิดคอร์สสอน ไอ สอนการทำ YouTube นะครับเพิ่นพาหาเงินพาสร้างรายได้ หาเงินในอากาศนะครับอันนี้คือเพิ่นที่สร้าง พาพาเฮ็ดพาสร้างนะครับอันนี้คือ บอสโจนะครับเพิ่นเพิ่นสอนให้นะครับ ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับเมื่อวันที่สามนะครับ ก็ได้มีโอกาสได้ไปเรียนนะครับไปเรียน คอร์สนะครับคอร์สแรกครับเป็นคอร์ส เจ โอ วัน นะครับก็สิมีข่าวดีนะครับมีแล้วล่ะครับเร็วๆนี้คือวันที่ ยี่สิบสี่นะครับนี่ เดี๋ยวที่เบิ่งครับวันที่ยี่สิบสี่สิงหานะครับ จะเปิดสอนคอร์ส เจ โอ ทู เนาะ เจ โอ ทู ครับ เจ โอ วัน ผ่านไปแล้วครับคือ เจ โอ สอง เจ โอ ทู นะครับ เปิดนี่เปิดคอร์สวันที่ยี่สิบสี่สิงหา สิงหานี้นะครับอ่าสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นหม่องเก่าครับอ่าหม่องเก่าที่เข้าไปเรียน เจ โอ เจ โอ วัน นะครับอ่าอันนี้คือบอส บอสแจ้งแล้วนะครับเมื่อวันที่เนี่ย เดี๋ยวเบิ่งให้ครับ นี่ครับบอสโจเพิ่น ประกาศแล้วนะครับนี่เดี๋ยวจะให้เบิ่ง อืม เนี่ย เพิ่นได้ประกาศแล้วนะครับ เมื่อ ช่วงกลางวันนะครับ เพิ่นแชร์นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวที่เบิ่งให้ครับ นะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหานี่นะครับ อ่า บอสโจ อ่า บอสโจ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ คือ จะเปิดสอนนะครับ ทั้งสามแพลตฟอร์มก็จะมี YouTube Face แล้วก็ TikTok นะครับ สามหลักสูตรเลยนะครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ห้ามพลาดนะครับ ถ้าใครพลาด ถือว่าพลาดเลยนะครับ นี่ เพราะว่าเพิ่นใกล้ที่เปิดวงแล้วนะครับเนาะ นี่ เพิ่นใกล้ที่เปิดวงแล้วเพิ่นอาจสิบ่มีเวลามาสอนนะครับ ก็คือช่วงนี้ก็คือ มีเวลาสอนนะครับ นี่ครับ ทักมาตาม อ่า ทักมา หลังไมค์เต็มเลย โมเมนต์ต่ำครับพี่น้อง ทักมาหลังไมค์เต็มเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ เพิ่นรอบนี้ตั้งเป้า ห้าสิบ คนเรียนรู้โซเชียล วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหานี้ ที่เดิมที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเริ่มสอน เก้าโมงถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ รีบลงทะเบียนด่วนนะครับ ผู้ใดบ่ทันได้ลงทะเบียนทัก อินบ็อกซ์ไปหาหนุ่มโจนะครับ เดี๋ยวที่มีแอดมินดูแลนะครับเนาะ ผู้ใด บ่ทันได้ลงทะเบียนฝ้าวตัดสินใจนะครับ อ่า เจ โอ สอง นะครับ นี่คือ ผู้ใดเขาไปเรียนแล้วนี่ออกมานี่สามารถทำคลิปลง YouTube เป็นเลยนะครับเพิ่นนี่สอนวิธีการตัดต่อทำปกลงคลิปวิดีโอ ลง YouTube นะครับ สามารถทำเป็นนะครับ นี่ครับเพิ่น มีประสบการณ์นะครับบอสโจเพิ่นมีประสบการณ์ มากกว่าเกือบสิบปีนะครับ ที่ทำ YouTube นะครับ ที่เป็นเฮ็ด YouTube มามากกว่า สิบ ปีนะครับนี่คือสุดยอดนะครับ ผมก็ถือว่าเป็นครูอีกคนหนึ่งนะครับ ที่ พาพวกเรานะครับ เจ โอ วัน นะครับ พา พาหานะครับ พาสร้างพาทำนะครับ เพื่อที่หาเงินเฮ็ดจั่งใด เฮาสิหาเงินในอากาศได้นะบอสโจเพิ่นว่าผมก็ เอ้า เฮ็ดจั่งใดหาเงินในอากาศเพิ่นนะ สิไปหาอยู่ไสล่ะ ในอากาศไหม หาเงินในอากาศ แล้วก็ไม่ได้แย่งกระเป๋าใครดิครับ เพิ่นบอกว่ากระเป๋าไผกระเป๋ามันนะครับ นี่บ่ได้แย่งกระเป๋าผู้ใดครับ หาเงินในอากาศมานะ ผมก็ว่า สิไปเฮ็ดจั่งใด สิตัดสินใจไปเรียนบ่ ผมก็บ่ทันได้ไปนะครับ บ่ทันได้ไป บ่ทันได้แน่ใจว่าเราสิไปเรียนจั่งใด เราจั่งสิเฮ็ดเป็น คิดอยู่ประมาณจักมื้อสองมื้อนี่แหละครับ ก็เลย ก็เลยปรึกษากับ กับไอ้คนอยู่บ้านแม่บ้านนะครับ ก็บอกว่า ถามว่า เอ็งจะให้ไปเรียนไหม ผู้ ผู้เพิ่นอยู่บ้านเพิ่นก็ถามว่า ไปเรียนหยังล่ะ เอ้า ไปเรียนกับบอสโจ ไปเรียนทำคลิปลง YouTube คือจั่งเพิ่นถ่ายไอ้ ถ่ายคลิปไหมครับ ถ่ายคลิปมา สวัสดีครับ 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 วันนี้หนุ่มโจ เพชรบ้านแพง สาวน้อยเพชรบ้านแพง มื้อนี้เฮาแสดงอยู่ ที่ประมาณนี้ครับ ก็คือเพิ่นก็ถ่ายคลิปเนาะ อืม มันได้เงินอีหลีบ่วะ ก็บ่ทันได้ตัดสินใจไปดอกครับ ก็ช่วงหนึ่งก็ อืม มันได้เงินอีหลีบ่ ก็คิดอยู่อีกอยู่ครับว่า ทำ YouTube ทำ Facebook ทำเพจ ทำ TikTok อืม เฮาก็สนใจเรื่องนี้อยู่ครับว่าเฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งสิเก่ง เฮาจั่งสิเฮ็ดเป็น เอาง่ายง่ายคือเราอยากจะทำเป็น ถ่ายรูป ไปถ่ายนั่นถ่ายนี่ก็คือไปถ่ายคลิป ลง ลงคลิปในเฟซปกติครับ บ่เคยได้ลง YouTube จักเทื่อครับพี่น้อง ก็คือครั้งแรกเฮาได้เข้าไป ไปผู้เดียวครับ ครับ ไม่มีเพื่อนเลย ไปวันนั้นก็คือวันเสาร์เนาะ วันเสาร์ที่สามก็คือเฮาก็ย่างเข้าไป ไปผู้เดียวไปพ้อ ไปพ้อพี่ๆนะครับ เฮาก็ไปถามกัน เอ้า เป็นจั่งใดมาจั่งใด เอ้า โอ้ เฮาก็ส่วนมากก็สิเป็น เอฟ ซี เนาะครับ เอฟ ซี บอสโจนะครับ เฮาก็ติดตาม เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ที่มาเรียนนะครับ ที่มา ที่มาเรียนอยู่เนี่ยคือเป็น เอฟ ซี สาวน้อยก็คือติดตามมาโดนแล้ว ก็คืออยากสิมาสัมผัส อ่า สัมผัสเรียนกับน้อง กับหนุ่มโจนะครับ คือครั้งแรกนะครับ ที่ ที่เขาไปเรียนก็คือรู้สึกเลยครับว่าตื่นเต้นนะครับ ดีใจว่า ดีใจที่ ที่ได้เข้าไปเรียนนะครับ ใน ณ จุดจุดนี้ ซึ่งที่เราบ่เคยที่ได้คิดว่าเราสิได้มาเฮ็ดช่อง YouTube นะครับ ก็คือดีใจตื่นเต้นนะครับ ที่เรา ที่เราได้เข้าไปเรียน ได้เข้าไปรู้จัก อ่า เพื่อน รู้จักพี่ๆ รู้จักเพื่อนๆในโลกโซเชียล รู้จัก อ่า ทำยังไงเราจะได้เงิน ก็บ่รู้ว่ามันสิได้บ่ เราก็เลยมาลองเบิ่งนี่แหละครับพี่น้อง เราก็เลยมาลองเบิ่ง ก็คือบ่ทันได้รู้หรอกครับว่าเราจะได้เงินจริงไหม แต่เราก็พอไปลองไปพูด เพิ่น เพิ่นก็บอกอยู่ว่าเราต้องทำขยันนะ หนึ่ง หนึ่ง เราต้องขยันลงคลิป ถ้ามีช่องใหม่ ถ้ามีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนขึ้นไป มันก็ดี แล้วก็มีผู้ชมลงคลิป สี่หมื่นสี่พัน บ่ครับ สี่พัน ชั่วโมง เราก็จะสามารถเปิดรายได้ได้ แล้วก็จะลงคลิปทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน เราสิเอาเวลาใดล่ะไปลงคลิปบัดนี้ เราก็เฮ็ดงานนะครับ เฮ็ดงาน เราสิเอาเวลาใดล่ะ มาถ่าย มาถ่ายคลิปบัดนี้ เอ้า เฮ็ดงานแต่เช้าฮอดค่ำ ยามมื้อแลงค่ำ เฮ็ดจั่งใดเนาะบัดนี้ นี่แหละครับ เราก็หาเวลาลงคลิป ถ่ายคลิปทั่วไปที่อยู่รอบๆข้างเรานะครับ ถ่ายกับลูกกับเมียกับครอบครัวกับพ่อกับแม่ เฮ็ดกิจ กิจวัตรประจำวันเรา บอสโจก็บอกทำอะไรอยู่ข้างๆ ขอให้เอาขึ้นมาสร้างคอนเทนต์ หรือมีหมู่มีพวก เรามาเฮ็ดคอนเทนต์นำกัน จักสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ครับ โอ้ เราก็คิดอยู่บัดนี้ เอ้า โอ้ คิดได้หลายเติบครับ ก็เลยตัดสินใจ ตัดสินใจไปเรียนกับบอสโจ หลังจากที่เราไปเรียนกลับมาครับ ก็ ก็บ่ได้รู้อีกครับ ต้องวิธีทำยังไง เทคนิคทำอะไรบ้าง คือมันต้องลงคลิป เฮ็ดปกทำยังไงเขาจะเข้ามาดูเรา จะเป็นที่น่าสนใจไหม อืม เฮ็ดจั่งใดเนาะเขาจั่งสิมาเบิ่งเรา จั่งซี้ครับ มันก็ เบิ่งแล้วมันก็ต้อง ต้องใช้เวลานะครับเนาะพี่น้องเนาะ ใช้เวลาหรือว่าใช้ประสบการณ์ของเรานะครับ ในการถ่ายคลิปทำปกลง YouTube เฮ็ดจั่งใดเราจั่งสิมีประสบการณ์นะครับ ไปจั่งใดมาจั่งใดนะครับ อันนี้ก็ขอเบิ่งก็คือพยายามเบิ่งว่าเขาเฮ็ดจั่งใดเนาะครับเนาะ ครั้งแรกนะครับที่ได้มาเว้าก็เป็นตึกๆกักๆนี่แหละครับพี่น้อง บ่เคยที่ได้เว้า บ่เคยที่ได้มาเว้าออก YouTube ช่องเจ้าของจักเที่ยนะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกที่เรามาเว้าแบบอยากให้รู้นะครับเนาะว่าสิ่งที่เราอันดับแรกนะครับ หนุ่มโจเพิ่นบอกเนาะ อันดับแรกเราต้องตัด ตัดความอาย เฮ็ดจั่งใดเราสิตัดความอายออกนะครับ ตัดความอายออกให้สร้างตัวตนของเจ้าของนะครับ อื ปกติก็ บ่เคยมาเว้าจักเที่ยนะครับ เคยร้องแต่เพลงนะครับ คันจับไมค์ร้องเพลงแล้วก็ยาวยาวยาวอย่างเดียวนะครับ อือ อันร้องเพลงก็สิพอได้อยู่ อันสิมาเว้า ถ่ายคลิป สวัสดีครับ นี่ครับ นี่ครับ สวัสดีครับ นี่เว้า เว้าไปเว้ามาไปถ่ายผู้อื่น มันก็ มันก็เขินๆอายๆนะครับ อันดับแรกหนุ่มโจบอกว่า ให้ตัดความอายออก แล้วก็สร้างตัวตนของเจ้าของนะครับนี่สร้างตัวตนว่า เราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ อันใดบ่ดีเดี๋ยวเพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นก็สิมา มาบอกเราดอกว่า เราต้องพูดแบบนี้นะ พูดให้ชัดเจนหรือเราฟ้าวลงคลิปตัดคลิปลงนี่ครับ ผมอ่านคอมเมนต์มาก็คือขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์มาบอกนะครับ เราเราที่ได้ปรับปรุงเราที่ได้เฮ็ดคลิปให้มัน อ่าเป็นตาน่าเบิ่งน่าติดตามนะครับเนาะก็ขอฝากก็ขอขอบคุณนะครับเนาะ ที่เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาเข้ามาเบิ่งเข้ามาชมเข้ามาติดตามนะครับเนาะ ก็ มื้อนี้ก็ บ่มีหยังหลายเนาะก็คือมาขอขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบคุณสาวน้อย เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ขอบคุณท่านประธานนะครับ ขอบคุณท่านประธาน JO1 นะครับเนาะ ที่ได้พา พาไปบุกฮอดอาณาจักรสาวน้อยครั้งแรกนะครับที่ที่ได้ไปอาณาจักรโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ คือครั้งแรกเราที่เราได้ไป ไป ที่โดมอาณาจักรนะครับ ก็ได้ไปถ่ายคลิปเพิ่นแล้วก็คือบอกเลยครับว่า บอสโจเขา บอสโจนี่คือเขา เขา support นะครับ ทีมงาน JO1 ทุกทุกคนนะครับบอสโจคือเพิ่น ใจดีครับเป็นกันเองมากๆบ่ว่าสิเป็นอ่า บอสโจเป็นเสี่ยนนท์นะครับอ้ายกานต์ชัยหรือว่า อ่าพี่ท่านมหานะครับพี่แอดมินนะครับ ทุกคนเลยครับ หรือว่าจะเป็นนางเอก นางเอกป๋อมแปมนางเอกอ๋อมแอมพี่สุสายใยนางเอกสุสายใยนะครับ หรือว่าที่เป็นทุกๆคนนะครับที่ ที่ได้ไปสัมผัสหรือว่าที่เป็นอีพอแหลมไอ้คำมอดนะครับ ที่ได้ไปถ่ายคลิปได้ไปสัมผัสเพิ่นคือ คือท่าน บุคคลนะครับ ท่านเป็นกันเองมากนะครับ คือ คือเพิ่นบ่ได้ถือโตเลยครับ คือ คือผมสัมผัสได้คือผมไปครั้งแรกนะครับ ผมไม่รู้จักใครเลยครับ ผม เราก็ไปเทื่อแรกเราก็เราก็บ่รู้จักสิไปถ่ายเพิ่นจั่งใดน้อเพิ่นสิให้เราถ่ายบ่ถ่ายคลิปเนาะ ก็คือ ทีมงาน JO1 หนุ่มโจก็เปิดโอกาสเนาะว่าให้มาถ่ายคลิปได้นะ มาดูเลยบุกบุกกองถ่าย ท่านประธานก็ชวนไปแล้วครับ ท่านประธานเรานะครับ ชวนไป ที่ โดมสาวน้อยก่อนนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับได้ไปเบิ่งอาณาจักรของบอสโจ อาณาจักรของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ไปเบิ่ง สุดยอดยิ่งใหญ่นะครับ อลังการมากๆนะครับที่ที่ได้เข้าไปแล้วก็ เข้าไปดู บุกกองถ่ายนะครับมือมือว่านเมื่อก่อนเนี่ยครับเราไป บุกกองถ่ายสาวน้อยเดอะซีรีส์ สุดยอดอีหลีครับ ไปเบิ่งเพิ่นถ่ายถ่ายถ่ายหนังเป็นหนังสั้นนะครับ หนังสั้น เบิดมือครับมื้อนั้น ท่านประธานเพิ่นพาไปนะครับพาบุกกองถ่าย บ่ได้ตั้งตัวเลยครับพี่น้อง ไปวันแรกนะครับบ่รู้จักผู้ใดครับบ้านแพงไปทางใดก็บ่เคยไปครั้งแรกที่ไป บ้านแพงนะครับ อยู่มหาสารคามนะครับเนาะครั้งแรกที่ที่ไปก็โอ้ ก็ดีใจนะครับที่ที่เฮาได้ ได้ได้มา ได้มาถึง นะครับก็คือเป็น เป็นบุญนะครับที่ได้ไปเห็นนะครับ ที่ได้ไปสัมผัสนะครับว่า คือทำเพิ่นเฮ็ดวงการหมอลำก็เฮ็ดมาโดนแล้วนะครับเนาะตั้งแต่สมัยคุณพ่อสงกรานต์นะครับคุณแม่คุณแม่สุภาพนะครับ แต่กี้ ผมก็ติดตามเพิ่นแต่ แต่บ่ทันได้มีโดมนะครับแต่เทปูนเทคานนู่นครับก็ ติดตามเพิ่นเบิ่งแต่ช่วงแรกๆนะครับก็คือ ผมคนหนึ่งก็เป็น เอฟ ซี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ ก็มาโดนแล้วนะครับเนาะก็ติดตามบอสโจไปหันมานี่เพิ่นถ่ายคลิปก็เบิ่งคลิปเบิ่งเพจสาวน้อยฟังเพลงเบิ่งเพิ่นไลฟ์สดจั่งซี้ครับ เราก็ เบิ่งเพิ่นเนาะ มื้อนี้ก็ มาขอขอบคุณนะครับเนาะมาขอขอบคุณ อ่า เอฟ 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 ซี พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆนะครับ ขอบคุณนะขอบคุณทุกคนนะครับที่ได้เข้ามาเบิ่งเข้ามาเบิ่งแยงติดตามนะครับอาจจะ บ่ทันได้มีอิหยังหลายเนาะอ่ะ ก็ที่ได้มาเว้ามาคุยมาขอบมาคุณเดี๋ยวหันที่เฮาที่ไปไสมาไสเนาะไปเที่ยว ไปเฮาก็สิลงคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะ ก็อย่าฟ้าวถิ้มกันเด้อพี่น้องเด้อฝากนำแหน่เด้อครับฝากเบิ่งฝากแยงลูกเต้าไว้นำจักคนแหน่เด้อลูกเต้าก็ เว้าบ่เก่งดอกครับ เพิ่งได้ช่องครั้งแรก ก็ งูๆปูๆปลาๆก็ขอ ติติมาเบิ่งนะครับเนาะว่าที่เฮาที่ได้เฮ็ดหม้องใดเฮาก็ ครั้งแรกนะครับที่เฮามาคุยมาบอก นะครับที่ได้มามาเบิ่งเบิ่งแต่ของใน YouTube เว้ามันเป็นจั่งใดน้อนะ ก็คิดอยู่ อืมบ่เคยออกช่อง YouTube จักเที่ยจั่งซี้ครับบ่เคยเว้าจักเที่ยก็คิดคิดคำเว้าของ ของเสี่ยนนท์เนาะเสี่ยนนท์เขามาตอนแรกเพิ่นก็ว่าโอ้ ไผมาถ่ายกล้องรูปผมผมว่าให้เลยอะ เว้ากันก็ได้บ่ต้องมาถ่ายดอกเสี่ยมนเสี่ยนนท์เพิ่นว่านะครับเราก็ ผมก็อืม เสี่ยนนท์เพิ่นตอนนี้เพิ่นมีผู้ติดตาม สี่แสน คนนะครับสุดยอดเลยครับคือเข้ามาประมาณ บ่กี่ปีนะครับมีผู้ติดตามแล้วก็สามารถ สร้างรายได้สร้างครอบครัวนะครับถือว่าเป็น แบบอย่างนะครับอ่าสักมื้อสักวันเรา เราอาจสิ เฮ็ดได้คือเพิ่นหรืออาจสิเฮ็ดบ่ได้คือเพิ่น ก็อยู่ที่ความสามารถเราเนาะครับเนาะ ก็อยู่กับแฟนๆนะครับอ่าเพื่อนๆ เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งกับ เอฟ ซี พ่อๆแม่ๆนะครับหรือว่าเป็น F ทีมงาน JO1 ของเรานะครับก็ฝากฝากเบิ่งฝากแยงนำกันเด้ออย่าฟ้าวถิ้มอย่าปะกันเด้อฝากช่องนำเด้อฝากเบิ่งแยงช่องต้นแคร์นะครับต้นแคร์ JO1 Official นะครับ ฝากฝากเบิ่งฝากแยงฝากติดตามฝาก กดไลค์กดคอมเมนต์ให้นำเด้อครับเด้อเดี๋ยวฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับขอบคุณครับ